อ่าวันนี้จะมา พบกับเกมคุโรโกะอีกแล้วนะครับ ก็ สำหรับนี่เห็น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 เม้นอยู่ใน คลิปคิเซะก็ผมจะมาบอกว่า จริงก็นี่เลย คุโรโกะ ก็ทีแรกผมอะแต่จะถึงละขาดอีก แปดห้าห้าห้าไฟ หรือห้าคะแนนนั่นแหละ ก็ผมว่าบางทีก็แปลมั่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีแปลอยู่แปลหน้าจอเนี่ยเอาไปแปลได้ เพราะว่า มันมันมันตอบตรง โจทย์เลยแปลได้ง่ายๆสบาย จริงๆก็ผมผมก็ไม่เคยแปลนะก็เล่นตาม ตามไม่นี่อย่างเดียวเลย ผมไปเล่นแรงอย่างเดียวไงเนี่ย เล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยจนมันปลดปลดถึงแปดสิบเก้าแล้วเอ้ย ประมาณแปดแปดแปดห้าเออ ถ้าเก้าสิบละ ผมเสือกไปเลือกนี่อ่ะ ผมเสือกไปเลือกเลือกนี่แทนจบเลย เลยเสียไปฟรีเลย มันเลยเป็นเศษห้าห้าเศษแทน จะได้ตัวฟรีสักหน่อย เลยเป็นเศษแทนเนี่ยเนี่ยอันนี้คือตัว ถ้าตัวตัวมันจะเขียนว่า มันมันจะเขียนชุดมันมันไม่มีเศษสิบสิบอันมันจะเขียนแค่อันเดียวนั่นคือตัว ไอสิบมันคือเศษนะแต่ผมไม่แน่ใจว่า มันจะรวมเศษได้หรือเปล่าเพราะผมก็เก็บเก็บได้บางอันก็ได้นะแต่ยังรวมไม่ได้ แปลว่าต้องหา ชิ้นส่วนมาไอ้นี่แน่นอนผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ ไม่แน่ก็สุ่มเอาอะเพราะว่า ก็มีให้เลือกน่าจะสุ่ม นี่ที่แรกผมเพิ่งเห็นแล้วเนี่ยเนี่ยอะไรนะมันเป็นอัน ไม่แน่ใจว่านี่เรารวมที่ส่วนแล้วก็สุ่มได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ แล้วก็ นี่นี่ผมเพิ่งเห็นอันสองนี่เห็นปะ อันสองปุ๊บนี่เป็นตัว สามารถซื้อทีมของคิเซะได้ นี่ผมซื้อตัวนี้มาของคิเซะ ซื้อมาเลย เพิ่งเห็น <laughs> ตอนแรกก็นี่ไงผมไม่ได้ติ๊กนี่ผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน ก็เลยซื้อได้ซื้อมาตัวเดียวเดี๋ยวเราเก็บ นิดนึงน่าจะได้ตัวหนึ่ง อันนี้ก็ ก็มีแค่นี้แหละที่จะบอก แต่ถ้าเนี่ยเนี่ยนะผมได้แปดอันแล้วถ้าสิบอันนี้ไม่รู้จะรวมได้เปล่า ผมว่าไม่น่าได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองสุ่มเดี๋ยวเราพยายามสุ่มให้ครบสิบอันถ้าสิบอันก็คือไม่ได้ เมื่อคืนนี้สุ่มไปไม่ได้ ตอนนี้เจ็ดเก้าแล้ว โอ้โห ผมว่าการันตีแน่นอนถ้าผมสุ่มได้ เนี่ยอันนี้คือตัว เนี่ยหนึ่งคือหนึ่งเนี่ยคือตัวแน่นอน สิบนี่คือเศษผมไม่รู้ว่าเศษสิบอันเนี่ย มันต้องให้ครบเท่าไหร่น่า ถ้ามันให้สิบอันน่าจะร้อยหนึ่งป่ะ โอ้ร้อยร้อยเศษเลยจะรวมได้เป็นตัวเหรอผมผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมลองลองเดี๋ยวน่าจะได้ตัวอย่างนี้นี่คือตัวเลย ได้แต่ต้องสองร้อยนะสุ่ม แต่ยากมากเลยผมจะหาเพชรที่ไหนเนี่ย ถ้าเพชรเพชรเนี่ยผมมีอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าถ้าถ้าเล่นนี้แรงสูงมันจะได้เพชร แรงเราสูงไปเรื่อยสูงไปเรื่อยจนได้เพชรอะสุ่มสุ่มได้อยู่ มันมีรางวัลอยู่ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองเล่นคุโรโกะด้วยจะได้ไม่เสียเวลา เออผมจะบอกมีตัวใหม่มา รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน น่าจะเป็นวันนี้นะเพราะว่าไอ้พรุ่งนี้ ว่าจดหมายมันส่งมาอยู่นี่นี่จดหมาย เมื่อวันที่สิบสามวันนี้วันที่ สิบสอง สิบสองวันนี้วันที่สิบสอง ก็น่าจะ พรุ่งนี้เวลา บ่ายสอง ประมาณบ่าย เพราะว่าญี่ปุ่นเขาสองชั่วโมง เราก็น่าประมาณสัก สิบ สิบสิบ สิบเที่ยงประมาณเอาประมาณเที่ยงแหละ เที่ยงแล้วก็ อันนี้เลยหรือไม่แน่ก็ตรงเวลาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ เพราะญี่ปุ่นเขานำเราไว้สองชั่วโมง ก็ จริงๆก็ นี่นี่เลือกนี่ดีกว่าคุโรโกะไม่ต้องแล้ว เลือกผิดเลือกผิดมาเดี๋ยวมาเล่นคลิปคุโรโกะดีกว่า เดี๋ยวเล่นแรงนี่ว่าเดี๋ยวผมเล่นดันแรงนี่แล้วนะ มา มาเริ่มเล่นกันดีกว่า ผมค้นหานานอยู่นะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเล่นดีกว่า <laughs> เป็นใจเป็นใจละ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเอาเป็นคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวผมเล่นก็คลิปนี้ก็พูดถึงตัวตัวใหม่ด้วยนะแรกส่วน ยังไงยังไง อย่างนั้นตัวใหม่นะเดี๋ยวมีตัวใหม่ น่าจะพรุ่งนี้แหละ มันขึ้นมาเลยปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นหน้าปกให้ดูว่าตัวตัวใหม่จะเป็นยังไง สะพายมากตัวเนี้ย ผมก็อยากลองเล่นกันนะ ถ้าถ้าได้มาก็ก็ก็ดีนะ แต่ว่าเดี๋ยว โอเค ถ้างั้นขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วย เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วย ผมตั้งใจจริงๆจะทำเยอะๆแบบเยอะๆมากๆ เพื่อให้คนดูเยอะๆ ถ้าในส่วนไหนผมไม่รู้ ผมก็บอกไม่รู้ ถ้าส่วนไหนรู้ผมจะบอกบอกว่าผมรู้ อืม โอเคครับ อ่า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ